ขอลายเซ็นหน่อยครับ
สองบวกเท่ากับหกพันสามชั้นหนึ่งหมื่นเจ็ด
คิดไม่ตกเรื่องประกันรถ เข้าเว็บกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุด สามพัน บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ กรุงศรีออโต้
โบเกอร์
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำประชาชนร่วมงานวิสาขบูรณมีบูชาสักการะมหาสถูปเจดีย์เขาคลังนอกที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเชื่อมกิจกรรมศาสนาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นและตอกย้ำศักยภาพเมืองมรดกโลกบรรยากาศที่บริเวณโบราณสถานเขาคลังนอกในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เต็มไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมงานวิสาขบูรณมีบูชาสักการะมหาสถูปเจดีย์เขาคลังนอกและตลาดวัฒนธรรมย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมโดยมีนายศรัณยู มีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่าน ดร.วิสันต์ โฆสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์งานนี้เกิดจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลายทั้งพิธีเวียนเทียนทักษิณวัตรรอบสถูปพันปีจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ย่างพิธีกวนข้ามมัทุป่ายาและตลาดย้อนยุคลุ่มน้ำป่าสักรวมถึงการแสดงแสงสีเสียงแสงแห่งศรัทธาวิสาขบูรณมีบูชาและการแสดงดนตรีโดยเยาวชนในพื้นที่งานนี้ถือเป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมของไทยโดยเทศกาลวิสาขบูรณมีบูชาเขาคลังนอกยังเป็นหนึ่งในหกเทศกาลที่กระทรวงวัฒนธรรมคัดเลือกเพื่อผลักดันสู่ระดับนานาชาติจังหวัดเพชรบูรณ์มองว่างานนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับเมืองศรีเทพให้เป็นหมุดหมายด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมพร้อมส่งเสริมรายได้และความภาคภูมิใจให้กับคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน